โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมาเออเล่น Blox Fruits นะครับ คือที่ผมจะมาเล่นวันนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือผมเนี่ย จะมานี่ทุกคน มาอะไรรู้ไหมมาอะไรรู้ไหม วันนี้จะมาสอนวิธีการฟาร์มฮาคิเกาะที่ดีที่สุดนะ ที่ผมเคยทำมานะก็ดีที่สุดแล้วแหละเนี่ย ค้างมากเลย ที่จริงนะทุกคนนะคือผมมีอะไรจะบอกว่าผมได้ผลมังกรแต่ว่าผมไม่ชอบมันฟาร์มยาก ทีเนี้ยผมไปเจอผลบาร์กี้คนทำหล่นไว้ผมก็เลยไปกินผลบาร์กี้ครับ ถ้าไม่เชื่อว่าได้ผลมังกรจริงเดี๋ยวท้ายคลิปมีหลักฐานครับผม มีกระทั่งหลักฐานนะครับคิดเอากับท่านผู้ชม ว่าฉลามเกิดทุกคน เนี่ยฮากี้เกาะก็มีประมาณนี้ โอ้ย เดี๋ยวเราเอานี่ไปเก็บด้วยเลยนะ ชอบสีฟ้าทุกคน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็ แล้วก็เอา เดี๋ยวไปไอ้นี่เอาปืนไปเก็บด้วยแล้วก็ไปตีบอสฉลามด้วยนะคือบอสฉลามมันโอกาส drop มีดยากมากแล้วก็ เกิดยากด้วยเหมือนกันนะพอมีผลมังกรไม่เกิดครับน้อง พอกินผลกาเกิดครับน้องอืมเยี่ยม นี่เลยพระเอกของเรา ก่อนจะเก็บปืนขอใช้ก่อนแล้วกัน โดนเต็ม แดงอยู่นะ skill ผมอะ นี่สามร้อยสามสาม แปดร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นแหละ ฮึบฮึบ ไม่ได้ดาบอ่ะ ไม่ได้ดาบไม่เป็นไร เก็บก่อนนะทุกคน เหลือไว้แต่มีดนี่แหละพอละ โอเค เอา ใส่หมวกทำไมไม่รอที่น้อง ทำไมมันนานใช่ไหมทุกคน อ้าวไม่มีอะไรเลย โอ้ยทำไมมันบั๊กดีอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเกาะลอยฟ้าแล้วกัน โอเคทุกคน ขอพักกินไอติมก่อนนะ <laughs> เนี่ย
บ้านกูยังไม่พอว่ะ
โอ้โห ลืมอัดวิดีโอ <laughs> เล่น คือวิธีฟาร์มก็คือ ก็รวบรวม monster ครับทุกคน แล้วก็ใช้ดาบที่ตีเบาที่สุดอะมาฟาด นี่ ตีไปเรื่อยเลยครับ มันไม่เกี่ยวกับไอ้ดา มันไม่เกี่ยวกับ damage นะ มันเกี่ยวกับการตีครับผม ก็ตีไปเรื่อยนะ ใช้ดาบที่เบาที่สุดอะครับ ยิ่งตีได้นานยิ่งดีครับ
อืม
ตีให้มันเลือดเหลือเป็นสีแดง มันตีไปฟึบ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 
อืม ทีนี้ ทีนี้ว่า
ตีไปเลย ตีไปเลย
อืม
ครับพอเลือดมันขึ้นหลอดแดงเลยใช่ไหมครับ ทำเซตตัวเองเลยครับ นี่ ทำเซตตัวเองเสร็จใช่ไหมครับก็ ทำการวิ่งไปเลย ชุบชุบ
ไอ้กบ
เอาเอาเอา
เออเมฆกูเต้นในน้ำได้เมฆ
ต้องรอให้มันเลือดรีก่อนนะครับ
กูเต้นในน้ำได้อะเดะอะเดอะอะโจะโจะโจะแล้วก็กลายเป็นรถ รถเกิดอยู่ตรงที่
รอเลือดมันรีนะ
เมฆรถกระโดดได้
นี่ครับมันกำลังมันรีอยู่นะครับ มึงรีกระดุบแฟส เช็คฮาคิเกาะด้วยกันเปิด เสื้อสีดำนึกว่าฮาคิเกาะถึงแขนละโอเคพอมารีเสร็จก็ตีต่อครับ รีเรื่อยๆเลยครับ ทำแบบนี้หลายๆรอบไปหลายรอบเลยนะครับ ก็
เอ้า
ก็ โอเคครับก็ขอ ลาไปก่อนนะครับทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวตามที่เราสัญญากันเลยนะครับเดี๋ยวไปครับไปดูนะครับว่าผมเคยมีผลมังกรมาก่อนนะครับผมนะแล้วก็เลเวลสองร้อยสิบสามแบบนี้เลย ใช่เลเวลสองร้อยขึ้นไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูหลักฐานเลยแล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน นี่คือหลักฐานนี่หลักฐานหลักฐานเลเวลสองร้อยสิบสอง ครับทุกคนบ๊ายบายครับ